ต้องทาถามมัน
สวัสดีครับ มื้อนี้มาเล่น ตรงไฮ่ตรงนาครับ มาหาปลา
ฟ้าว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 
นางเอกช่องครับ
ตามงาน บักม่วงจ้าพี่น้องบักม่วงบักม่วงหน่วยบักใหญ่ลงนะคะ จ้าครับ มาเด้อ
เปลี่ยนแนวจักหน่อยครับบ่ได้ขับรถมื้อนี้ ออกมาหาอยู่หากิน นี่ครับ ไปสอนปลามาเมื่อกัน ปลาซิวยายเราเรียกปลาซิว กับบรรยากาศฝน กำลังสิตกครับ
แค่ตก
แต่ว่าตก ช่วงรอปลากะ
เออกินมะม่วง
กินบักม่วงน้ำผู้สาวไปซะก่อนครับ
สักก่อน
โสดนะครับ
มาเด้อผู้ใดอยากแซ่บ
โสดครับโสด
โสดจ้าโสดสนิท
ช่องนี้มีผู้เดียวครับ
จ้า
จะเป็นผู้แรก และผู้สุดท้ายครับ
ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากติดตามเด้อจ้าพี่น้องเด้อ จังซี่ล่ะคนโสดวิธีคนโสดจ้าไปใส่ก็ได้ อยากกินหยังก็กินอยากนอนก็นอน อยากไปก็ไป นี่ที่ตำบักทั่วสู้กินค่ะนี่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 ตำบักทั่วสู้กินเด้อนี่นี่นี่บักทั่ว ส่วนก็หมกปลาซิวหมกปลาซิวก็ยายกำลังเดือกอยู่ค่ะนี่ หมกปลาซิวมาเล่นอีหลีเด้อค่ะนี่มาเล่นอีหลีบ่ได้มาหยังดอก เบิ่งอุปกรณ์แล้วพี่เพียบพร้อม
นี่นะครับมาตรงไห้ตรงหน้า
แม่นตามสภาพ
พูนครับกับทีมงาน
ตกปลาอยู่
ตกปลาอยู่ เอาขึ้นมาบ่ทันได้ครับมันหลายบ่ทันมีคนลงไปยก เดี๋ยวถ้าทีมงานลงไปยกจะเข้าครับ
โทรเอิ้นอยู่ติ
เขาจะมาเบิ่งผลงานกัน เดี๋ยวขออนุญาตหมกปลาเข้านะครับ
มันก็น่ะค่อยๆหั่นอันอัน
นี่ครับ
นี่บ่
เรียบร้อยแล้วหมกขึ้นมาแล้วครับนี่
อืม กำลังสิหมก
ได้แล้วเจ้าห่อใบตอง
อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็เตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเหลือจะตำ
อันนี้มาแต่
ตำไหมแม่
ทางสุรินทร์ครับ
ก็ว่าไป
กับวนมาหาสาวลาวของเก่า
เออ ตำบักทั่วเด้อ
แต่แม่
ชั่วข่อยสิข้ามสะพานมาเด้ ไกลเติบเด้ไกลเติบ
ป้าด
เออ
อันนี้เพิ่นมาอยู่ไทยโดนครับ
จ้า
เฮ็ดจังได จังบ่เข้าแท้
อันนี้มาแต่เวียดนามครับนี่ เจ้าของช่องถ่ายไปเรื่อยครับผู้ใดอยากติดตาม น้องเราก็เข้าไปติดตามในช่อง ถ่ายไปเรื่อย Channel
ไปเรื่อย Channel เขาในช่องใดช่องคลอด
สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ฝากติดตามน้องเพิ่นแหน่
อันนี้ พายเรือมาเด้อแต่เวียดนาม
นี่ครับ
สาวเวียด
พายเรียนมา
เออ
เออ
สาวเวียดนามค่
เนาะ ก็สิขาม
สาวเวียด
ะ
สะพานมาได้เลยเนาะ
นาม
อันนี้พายเรือมา
สถานะโสด
สดเด้อ
อันนั้นตุ๊ปุนี่ก็โสดครับ
อันตุปุ
โสดสุคนย้ายกับโสด
อันลาวนี่ก็โสดคือกัน
แม่นสวยอีหลีพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอยู่นำกันอยู่นี่สูตรเบิดติ
สวยหมด
นี่ครับ
เออซอยกันเดี๋ยวนี้ทำมาหากินนี่นี่เห็นบ่นี่เดี๋ยวอุปกรณ์ว่าได้กินอยู่นี่ซุ้มนึงอยู่ในท้องสาผลจ้ะ
มาให้มาหน้าจั่งซี้ล่ะ
ไปตั้งในหม้อกันนะเอาหม้อตั้ง
อยู่อยู่ในนางสาวเอาปลาขึ้นมาท่านได้อยู่บักหลายเลยเลยถ้าทีมงานอยู่เดี๋ยวนี้โทรเอิ้นแล้วโทรเอิ้นทีมงานมา
เออข้างไป
ย้ายใส่นี่บ่
มายกปลาซอยเนี่ย
เออข้าง เดี๋ยวมันก็แดงขึ้นมันก็
มันยกไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ยกไม่ได้ยกไม่ได้
เอาแบบนี้
เออ
เอออยู่ในสายเยอะ
มันไหม้ง่ายคันเอาใส่
เอ่อ มาเบิ่งวิธีการหมกปลา
ยาย
กับสาวเวียดนามครับ
อืม
นี่ครับ
เฮ็ดแบบนี้จังบ่ไหม้
เพิ่นสิเอากระทะขึ้นตั้งซะก่อนนะครับ แล้วเพิ่นก็สิเอาปลาลงไปหมก
สูตรยาก สูตรยาก
สูตรเวียดนามครับนี่ มาจากเวียดนามโดยตรง
เอาแบบนี้เลยเนาะคลุกเกลือเฉยแล้วก็ย่างเนาะ
ขยัน
มีแต่ผู้เว้าไทยเก่งๆนะครับนี่
ไปเอาไปเอาเล็กปิ้งเห็นไอ้เตียงตัวมันมีเป็น
นี่ดิ เอิ้น
นี่เด็กกระทะนี่ดิ
ที่ไทยนี่มีผู้บ่าวบ่ที่ไทยน่ะ
กระทะเดี๋ยวบอกว่า
อืม
มีผู้บ่าวจักคนบ่นี่
ก็เอากระทะดาดก็ได้ตัวมันเป็นน้ำมันเนี่ย
ก็สิได้มาหาแต่หมู่แต่หมู่อยู่นี่บ่สิบ่ได้มาหาผู้บ่าวแน่บ่จั่งใดโอ้ยเนาะซั่วสิข้ามมาได้เนาะ
โอ้นอพี่ชายเอ่ย
โอ้ยเนาะ
มักไผชอบไผก็ inbox สอบถามกันมาเข้ามาได้เด้อครับเด้อ
ร้องเพลงได้อยู่บ่เพื่อน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่
เจ้าหลายๆอัน
ร้องเพลงก็บ่ได้
ลา
จั่งซี้แหล้วเครื่องก็บ่ผู้ที่ตั้งเครื่องให้ก็บ่มี
ผู้ใดเฮ็ดอันนี้ขายเอง
ย้ายหาฝาปิดวะนี่
เออ
ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดขายมื้อเช้านี่เอพัดกิน
คือฮ้อนแท้
มันเหลือซ้ำนั่นเอก็เลยห่อมา
นี่ครับ หมกแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาไปตั้งกระทะครับ
ไปหิว โอ้ยผมมีหอดเขาเด้อ
หาแนวปิดไหม
ไม่บ่กิน
จะขับปุ่น
โอ้ย บ่ได้ปิดดอก
บ่ปิดบ่ปิดก็ได้
ข้าวปุ้นนี่เลยเอาไว้แต่มันสิว่าใส่อัน
ผมก็เปลวไฟ
นี่ล่ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง
ไม่ใช้กัน
ว่าหมู่หลาย
ว่าหมู่หลายพี่น้องป้องปายเขาเจ้ามาเยี่ยมมายามครับ
มีแต่ผู้หญิงส่วนมาก
เอาใส่อันนั้นได้ไหม
หมู่ก็มีแต่ผู้โสดๆ
เอาทิ้งใส่ไฟเลยเหรอหรือว่ายังไงอ่าสูตรยายเลยนะ
เดี๋ยวพอดีสุกกะ
เตานั้นไหมเอาไฟใส่อีกได้บ่เอากระทะข้างอะสิเอาหมูไปดาด
ได้ก็จีบใส่ตัวเกียดนี่ใส่ตัว เอาไปตั้ง
สูตรยายนี่สุดยอดเลยนี่ เอากระทะ
มันเป็นกระทะ
เอาไปตั้งอีก
ข้าง
เหล็กเผา มันก็เลย
เอาไปตั้ง
อันนี้ได้
มันก็จะร้อนใช่ไหม
อีกอัน ก็ได้แล้วหมด
สูตรเวียดนามเบ้อ
โอ้มะเขือเทศเขือเล่นก็มีนะ
ฝาปิดปะ
บ่
มะเขือหน่อยก็มี
เขือหน่อยเอาเด้อใส่พี่เด้อ
บ่ต้องปิดออกจั่งซั้นละ
เอาบ่แซ่บไปหาหมอมื้อนี้
อืมลองเบิ่ง
ป้าไม่ยอมแผ่ปาก
เอาสู่เขาปะ
สู้เขา
สู่ปลา
โอ้พริกแห้งพริกแห้งใส่หยังนี่
พริกแห้งพริกสดแล้วแต่
เอาเรียบร้อยเหลือแต่ผู้เฮ็ด
ตำแม่เจ้าก็ตำแซ่บดีละยาย
ให้ค่อยตำ
ยำ
เอา
ปิดคลิปปิดคลิป
เอาโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปตำมักทั่วก็เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวฉันต้องมาต่อกันเด้อตำมักทั่วว่ามันสิเขาสิตำมาได้แต่เจ้าของสิได้ตำเองบัดนี้
พอเป็นผู้เตรียมจะเขาเป็นผู้ตำเนาะ
เตรียม เตรียมแล้วตำเองว่าซั่นมันบอกว่า เนาะ